เฮ้ย วันนี้มีแต่เรื่องแย่ๆเนาะ ใช่ เหมือนนิยายเลย วันนี้งานดีมากเลย เฮ้ย เหมือนตอนนั้นเลยนะ ปัญหาชอบวิ่ง เข้ามาหาเรา
Trouble finds us the same way you found me,
ใช่ ปัญหาวิ่งเข้ามาหาเราเหมือนกับตอนที่นาย
slumped in a bar, drunk on self-pity.
เข้ามาหาฉันที่บาร์เมื่อวันนั้นไง เอาละฮะผมกราบสวัสดีคุณ
I'd been sitting at the bar for three hours, or about five years, depending on how you look at things.
ผู้ชมทุกๆท่านกัน ด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่ใน เกม Max Payne สาม Chapter ที่ สี่ แล้ววู้ฮู้
I tried not to look at the clock.
มาก็มาต่อกันเลย อันนี้จะเป็นการเย่าไอ้จุ๊ย
Existence was owing less about the things that make up people's lives and more about the holes that losing those things leave behind.
<laughs> เย่าอะไรอะเล่า เล่า ย้อนหลังนะครับผมของ Max Payne นะ ครับผม ว่าทั้งคู่นี้มาเจอกันได้อย่างไรนะ ครับผม
But I wasn't doing a very good job at it.
อ่า พัซเซิลกับแม็กนะครับผมสองคนนี้มาเจอกันยังไง โอ้ยผู้หญิงนี่หว่าว้าวเพลงแม่งมันชิบหายเลยพวก เราอยู่ที่นี่นี่แหละ
These pricks had been annoying me for days.
มีพวกกุ้ยสามตัวเข้ามาในงาน
They were typical Jersey rich kids. The ringleader, I think his name was Tony.
แม่งน่าตลกชิบ หาย พ่อของ มันเป็น
His dad was some well-known hood,
คนใหญ่ที่นี่ ชื่อคนนี้น่าจะชื่อโทนี่
drug dealer, racketeer, pillar of the New Jersey community.
พ่อมันเป็นคนค้ายา ในนิวเจอร์ซีย์โอ้ลูกคนรวย เฮ้ย โดนัทมึงอยู่ไหนวะ
This kid had a well-developed sense of humor
อ้าว มาถึงก็หาเรื่องกูเลย
for New Jersey.
อยู่ในรูตูดมึงอะ เฮ้ย เอาจริงดิ นี่แกคิดไม่ออกเหรอ ฉันบอกว่าให้นายไสหัวไปในไอ้แก่ อ้าว แก
A nice echo.
มึงว่ากูแก่เหรอ เฮ้ย
Toilets have personalities of their own, or they just agree with everything you say?
แก่ แต่เก๋าว่ารู้จัก เปล่าฮะ ไอเด็กเวร โอ้ยพูดตลกดีว่ะไอ้แก่ โคตรตลกเลย อือหือ ให้ตายเถอะซาร่า แกเป็นตำรวจเก่าไม่ใช่เหรอ ไปนั่งดูทีวีไป เฮ้ย เมียแกตายยังไงวะ อ้าว มึงกระตุกหนวดแล้ว เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึงเจอ จี้แผลเก่าเหรอ
That's a
<laughs> โอ้เปิดประเดิมได้ดี
line.
นี่
Practice that in front of the mirror in your underwear.
นี่ซ้อมก่อนหน้ากระจกก่อนมานี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
Your father owns this town.
พ่อของแกเป็นคนใหญ่
Yeah, dear old dad, well-known drug dealer and murderer.
ใช่พ่อของแกทำ ผิดค้ายา
You're nothing but a
เป็นฆาตกร แต่แกไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ไอเด็กโง่คนหนึ่งเฮ้ย มึงอย่าพูดถึงครอบครัวกูอย่างนี้นะ เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับมันเลย มึงเริ่มอย่างนี้ใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหมฮะ มึงจะเอาเหรอ ใช่ งั้นกูเริ่มเอง เออ กูเริ่มได้ ทำไม มึงขอโทษกูดีนี่เลยนะ ไอ้ เอ้ย <laughs> ทุยทุยขอโทษ ขอโทษ ผมพูดไม่เพี้ยผมพูดไม่เพราะ ไอ้เจ็ดแม่ เอ อ
What you want first?
เมื่อไหร่มึงจะเริ่มวะ มึงถอดแจ็คเก็ตตำรวจเก่าๆมึงทิ้งไปเลยนะกูไม่สนใจหรอก ลุกไปจากบาร์นี่ได้เลยไอ้แก ไอ้หน้าเหี่ยวเฮ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นครับคุณลูกค้าเฮ้ยมึงไม่ต้องมาเจือกเลย มึงวางปืนเลยนะไอเด็กเวร อ๋อนี่ไงใช่ป่ะพัซเซิลป่ะ โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มึงออกไปจากร้านเลยไม่งั้นกูจะเอากระสุนฝังกระบาลมึง
Don't worry about it.
คิดว่ามึงเป็นใครวะ มึงไปหรือนี่เลยนะเออกูกลับมาแน่มึงรอกูก่อนเดี๋ยวกูกลับมา มึงอยู่นี่นะ มึงอย่าไปไหนเดี๋ยวกูกลับมากูขอไปตามเพื่อนมาก่อน <laughs> โอ้ยไอ้กระจอก
Max fucking Payne.
โอ้แม็ก fucking เพลน
How you doing, man?
โอ้โหเป็นไงมาไงเนี่ยเพื่อน เออ
About as good as I look.
มึงเป็นใครอะ ทำไมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเฮ้ยมึงจำกูไม่ได้เหรอ
Remember me? Passos.
ฉันพัซเซิลไง
Passos.
พัซเซิล อะ
We went to the academy together, man.
ที่เคยทำงานด้วยกันน่ะที่ academy อะ
That's going back a long way, friend.
จำไม่ได้ จริงอะ เออฉันขอ ย้อน
I spent five years on the beat in the Bronx,
ย้อนกลับไปก่อนนะฉันจำไม่ ค่อยได้อะ โอ้มันห้าปีแล้ว
working homicide.
ฉันทำงานที่บล็อก
I nearly got killed, man.
ทำงาน เป็นตำรวจ
I gave up. I got into private work.
อ๋อเคยทำงานเป็นตำรวจด้วยกัน
Here, Central America, Brazil, where my family comes from.
แล้วฉันก็ทำงานที่อเมริกาตอนแล้วก็บราซิล
Ah, that's great.
อ๋อ
Travel, see the world.
ดีนี่
Yeah,
นายเดินทางไปทั่วโลกเลยใช่ปะล่ะ
keeps me busy. I take care of people, you know, proper bodyguarding.
ใช่ ทำงานปกป้องคนน่ะ
Hey, I'm working for a good firm.
ปกป้องคนใหญ่คน
I'm actually here on a bit of a recruitment drive.
โต และตอนนี้ฉันมาที่นี่ก็เพื่อมาเป็นคนขับรถ
Well, why don't you drive on off back into the sunset there, Pesos?
อ๋อ
It's been nice catching
อืม ทำไมนายไม่ ไปกลับไปดูพระอาทิตย์ตกล่ะ
At least let me buy you a drink.
เฮ้ย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเหล้าไหม <laughs> เฮ้ย ถูกใจ พูดถูกใจก็วันนี้แหละพัซเซิลเฮ้ย ขอสองแก้วครับ
I had to admit, I kinda liked the guy.
เออ พูดถูกใจวะ <laughs> ไอ้เหี้ยพัซเซิลเลี้ยงเหล้านี่แม็กนี่
He had a great set of stories, but I still wasn't interested in becoming a
ชะงักเลยอะ stun เลย ฉายาแม็กนี่โลโลโนอาโซโลมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับผม โลโลโนอาแม็กโซโลอุ้ยหญิงมานั่งข้างๆชนแก้วเชียร์อ้าวไม่ต้องด่าเชียร์ด้วยเอามาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะกูให้โอกาสอีกรอบนึง อ่ามามาแล้วนึกว่าจะไม่มา เฮ้ยนี่ฉันเหมือนพูดเล่นเหรอวะ ใช่
Now fuck off!
กูบอกให้มึงออกไปไอ้เวร
Don't stare at me, whore.
เฮ้ยอย่ามามองกูนะ เว้ย
Fuck you, asshole.
ออกไปเลยนะไอ้หน้าหนังตูดไอ้รูตูด
No dick, asshole. You say? You heard me.
เฮ้ยมึงพูดอะไรไอ้ผู้หญิง
I'm not frightened of you, you spray tan Guido douche.
มึงได้ยินแล้ว นี่ ออกไปได้เลยไอ้หน้าหนังไข่
Girl sure had balls. I had to give her that.
โอ้ยเอ้าตบหืมตบผู้หญิงยิงหกแม่ง เลย
I don't know why I did it.
หมดความอดทนแล้ว
Guess I never liked seeing girls get hit.
ตั้งแต่เรื่องเมียแล้ว บังอาจมาจี้จุดเหรอ
But from that moment,
ได้เลย
I was dead in that town.
มาฉันว่าฉันตายไปกับเมืองนี้ตั้งแต่วันนั้นแหละ อ่ะนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมที่แม็กเอ่อต้องมาไม่ได้เป็นตำรวจอืมยิง โอเคไหนอีก เออหนึ่งเข้าไป ว่าแต่พัซเซิลมึงยิงบ้างดิเออ ไม่ต้องลุกเลยนะตายไปเหอะ โอเคมา มาลุยกัน อุ้ยจูบ เข้าเอ้า โดนเอ้า เปิดไปยิงปืนโดนปืนไอ้ พัซเซิลไอ้ห่าเอ้ยพัซเซิลมึงเอาปืนมาบังทำไมวะเนี่ย เอาใหม่เลยโถเอ้ยหมดกันกู จะแบบกระโดดไปเท่ๆสักหน่อยเออโดนโดนโดน ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบเลยไม่ต้องหลบตายไปซะ เอาใหม่เลยเอาละไป หมดยังเออจูบโดดเข้าหัวนั่นแหละ โอ้โห อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ข้างบนข้างบนข้างบนโอเคนั่นแหละโดน แหมเมื่อกี้ผมยิงเผลอไปยิงปืนไอ้ puzzle ครับปืนกระเด็นเลย <laughs> เกม fail เลยกู โอเคไป แหม่ ไหนเอาไปทางไหนวะ นี่อะไรอ่ะกด F อ๋อเปลี่ยนปืนโอเคครับ เอาไม่ใช่เหรอทางไหนวะ ทางไหนอ่ะ
The bar held a lot of memories for me.
ไม่ใช่ทางนี้
Most of them fuzzy, but memories nonetheless.
ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่เอาผิดทางแล้ว
This looked like goodbye.
ออกข้างล่างข้างล่างน่าจะข้างล่าง ขึ้นมาผิดชั้นเดี๋ยวก่อน <laughs> puzzle อ๋อทางนี้ทางออกโอเคครับโหไปผิดทาง เฮ้ยเสียงเสียงอะไร เอ้ยโดดอือว่าแล้วเสียงอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยโดนอยู่นั่นแหละลบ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 เออ เอาไปดี เอาไปนั่นแหละโดนเป็นไงอ่ะ โหไปแบบต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงใคร เอาละมาหัวหน้ามา เอาดิเอาดิเรียบร้อยเป็นไงอ่ะ นึกว่าจอห์นวิกนะฮะโอเคฮะมา เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ๋ยเยอะหลบก่อนหลบก่อน เอาตัวไหนก่อนเอาตัวยิงก่อนไอตัวยิงก่อนเออโดน โอเค นะโผล่มาโผล่มานั่นแหละเข้าคอไปดิ แหมยกขยงมาเพียบเลยนะ
Time to see what's waiting outside for us.
วิแต่เลือด เรา น้อยลงแล้วเนี่ย มีบีเบอร์เกอร์ด้วยกินเบอร์เกอร์ได้ไหมอ่ะไม่ได้อีก <laughs> ขอยาหน่อย ยาตอนนี้ไม่มีเหลือเลย โอเคเอาได้ยาเรามียาในตัวนี่หว่าลืมไป โอเค ไหนไอ้พวกกุ้ย แน่จริงมาอีกดิ เฮ้ยเห็นพวกมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยได้ยินเสียงโอเคโอเคมาตามมาตามมาพัสเซิล ทางนี้ทางนี้ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ข้างบนครับผม อะไรฟักฟักฟักวะเรียกฟักฟักฟักอยากกินฟักนั่นเหรอ ขึ้นมาขึ้นมาพัสเซิล เฮ้ยไม่ต้องแล้วฉันจัดการว่ามันเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าไงวะ แน่ใจว่าเรียบร้อยอ่ะไอ้นี่มันยัง <laughs> ไอ้นี่หลอกหลอกเหรอ หลอกเหรอโดดไป โดดไปยืบอุ้งหลบกระสุนได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ้ย อุ้ยลูกซองลูกซองอุ้ยโอ้โหโดนปากไปดิ ยัดเข้าปากไปเลยอือหือ เฮ้ยหลบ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 เออจึ๊บเออหลบก่อน หลบไปยิงไปนั่นแหละ โดนไม่โดนไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้เอาเข้าตัวไว้ก่อน เล็งหัวยากนะครับผมโอเคโอเคโดนโดนเอาดีเป็นไงอ่ะ ล้มไปสิครับ ฮ่า
Waiting to see who else shows up. Come on.
I thought about saying the cops, but this was no time for bad jokes.
เฮ้ย ฉันคิดว่า นี่ท่านท่านนี่พวกมันพูดถึงเรื่องตำรวจ มันเป็นมุกตลกที่เก่าแล้ว บังอาจมาเล่นกับตำรวจเก่าเหรอ เฮ้อมึงคิดผิดแล้ว เอาแม่งเอ้ยอ้าวกำลังเสริมมา
They ain't gonna make this easy for us, are they?
แม่งเอ้ยพวกมันจะไม่จบง่ายๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทางนี้ทางนี้ตามมา
Yes, sir.
โอเค
He could have been setting me up for a fall, but something told me to stay put and trust him.
เอาละ ได้เวลาบวกอีกแล้วนะครับ เราเผลอไปยุ่งกับไอ้ลูกคนรวยเข้าซะแล้ว เออโดน โดนป่าวะ โดนหรือไม่โดน โดนไม่โดนวะไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อนยิงไปก่อนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน เยอะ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 ไอ้ puzzle มึงอยู่ไหนเนี่ย
And there he was, back in amongst it to help me out of the jam.
มึง ช่วยกูบอกมึงช่วยกูอยู่ปะเนี่ย เออโดนดูโดนอยู่ เออเอาดีเอาดีก็มาดิครับ ก็มาดิครับโดน ไหนโผล่มา โผล่มาดิ ไม่โผล่ไม่โผล่ได้ไม่โผล่ได้ เออ fucking เหรอ fucking เหรออืมโดนไปดิ
All right?
เอาละเรียบร้อยแล้วดีโอเค
Right around the corner, let's go this way.
บ้านฉันอยู่ใกล้ๆแค่นี้แหละตามมา
The bar was right around the corner from my apartment. It only took a few minutes to get back.
บาร์ฉัน อยู่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ อืมโอเค ไม่กี่นาทีแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่อ่ะโอ้โหนี่บ้านแม็กนะครับผมเอ้ยไม่ใช่บ้านเป็น อพาร์ตเมนต์
Nice place you got here, homie.
น่าอยู่ที่นี่เหรอ
Thanks for noticing.
อ่าขอบคุณไม่มีเลยนะ <laughs>
Why are you living like this?
นี่นายทำไมนายถึงอยู่ที่นี่วะเนี่ย
What?
ทำไมอ่ะมันมีอะไร
Scratching around?
ก็มัน เหมือนหนูห้องโคตรรกเหมือนหนูเลย
Sitting in bars all day?
ห้องก็ แคบ
Maybe I just haven't found the right guy to put a bullet through my head yet. I just don't know.
ฉัน อาจจะไม่เจอคนที่ตามฆ่า เมียฉันก็ได้
Get your work, Max. Work that only a guy like you can do.
เฮ้ยฉันมี งานให้กับนายนะงานที่เหมาะกับนายอะแม็ก
Can you give me work sitting in a bar feeling sorry for myself?
งานที่นั่งนั่งในบาร์กินเหล้าอะเหรอเอาดิฉันเอา ด้วย
Where do I sign up?
Saúde.
<laughs> ตลกตายอะ
Is okay.
<laughs> กินเหล้านะครับผม
The best guy in the academy.
เฮ้ยเพื่อน
And you won medals on the street.
นายทำดีมากเลยใน academy อะ
I lost loved ones on the street.
ใช่แต่ฉันก็เสียเมียไปที่ฉันก็เสียเมียข้างถนนเหมือนกันนะครอบครัวฉันแล้วจะอีกคนนึงอีก
More than once.
So leave.
ใช่
Start over.
ฉันรู้
You've mourned enough.
นายออกจากที่นี่ไม่ได้ จุดเริ่มต้นมันแย่ฉันรู้ เอ้าเผลอไปกดปุ่มเอหยุด
No more.
ฉันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วเพื่อน
This is protecting people in places where the cops ain't too hot.
เฮ้ยนี่ ไม่ใช่งานตำรวจ นี่เป็นงานปกป้องผู้คนตำรวจยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไม่ล่ะเพื่อนขอบคุณ
No thanks, pal. I just better lay low for a while.
ฉันขอนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยนายขึ้นไปบนดาดฟ้าส่วนมึงไปอยู่หน้าประตู แล้วมึง คุมพื้นที่แถวนี้ให้ทั่ว
About that plan.
มีงานเข้าอะไรก็ เฮ้ยกูมาแล้วไอ้เจ็ดแหม กูมาแล้วไอ้แม็ก ใครอะ
Anthony DeMarco is the father of the kid I just shot.
แอนโทนีดีมาโก้น่ะเป็นพ่อของเด็กที่ฉันยิงไปเมื่อกี้ ในบาร์ มึงได้ยินไหมแม็ก มึงฆ่าลูกกู กูจะฆ่ามึง
We gotta get out of here now.
ลูกคนเดียวเพียงของกูมึงฆ่าทิ้งไอ้เปรตเอ้ย
When had I ever needed to invite trouble in?
เฮ้ย ฉันไม่ได้ เข้าไปหาปัญหา
It always found me, no matter where I hid.
แต่ปัญหา มาเดินเข้ามาหาฉันตลอดเลย <laughs> แม็กนี่มันตัวเลขปัญหาชัดๆเลยวะ เฮ้ย sniper ก็มา เอาวะ ได้เวลาบวกแล้วเฮ้ยอันไหนเห็นนะเห็นนะอยู่งี้ก่อนอยู่งี้ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เราจะต้องค่อยๆไป เออโดนอุ้ยไม่ตายไม่ตาย โดนอืมโดนอยู่ โอเคเดี๋ยวรอก่อนไปไปไป ค่อยๆไปค่อยๆไป stealth stealth เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ stealth ดิเออต้องหลบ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  อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วิ่งไปได้ไหมอะ เราวิ่งไปได้ปะ เดินอย่างนี้ได้ไหม โอ้เดินไม่ได้เดี๋ยวยืบโดนลงก่อน ขาดไม่ได้ ชัว วิ่งไปวิ่งไปแม็กวิ่ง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 โอ้ยเย้ยเย้ยอุ้ยเกือบไป โอเค ประตูล็อกอีกให้ตายเหอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโดนยิงอุ้ยใครอะ ใครวะ เดี๋ยวมึงมาช่วยกูทำไม
Boy,
เฮ้ยลูกชาย เป็นไงอะ
you think they'll hurt you?
นายคิดว่าพวกเขาเจ็บปวดไหมอะ
Char your skin, char your bones.
ฉันคิดว่าพวกเขา น่าจะเจ็บปวด
Clean in the long run.
Uh-huh.
The joys of hygiene.
ได้เวลา เริ่มปาร์ตี้ล้างบานแล้ว อะไรวะคนคือใครวะงง มึงมาจากไหนเนี่ยคนบ้าเหรอ เข้ามาเลยซินยอไอพวกปีศาจฉันจะเผาพวกแกให้วอดวาย ฉันจะชำระล้างให้สะอาดและฉันจะเผาด้วยไฟเอ้าระเบิด เรียบร้อย ใคร วะ
It was hard seeing Brewer go out like that,
คน บ้าเหรอ โอ้แต่คนบ้าเขามาดีเว้ย งานนี้
but I got to thinking it was what he was waiting for, a chance to make a difference.
เฮ้ย ฉันว่านี่อาจ จะเป็นสิ่งที่เขาต้องการก็ได้
At least that's what helps me sleep at night.
อย่างน้อยคืน นี้ก็ทำให้ฉันได้นอนตาหลับสักที โอ้โหวอดวายตายหมดนะครับผมเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ไหนๆมึงก็ออกมาแล้ว
The apartment made me wish I'd got to know him better.
โอ้นี่ ห้องคนบ้านะครับผม อืม โอเคมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ยไม่มีเขามาช่วยเรานี่หว่า
It made for interesting reading.
อันนี้อะไรอะหนังสือ
If I'd been given a few more years looking into the bottom of a glass, I might have been on the same page.
เหมือนเขาจะอยู่แค่ในกรอบแก้วนะครับผม เหมือนปัญหา นี่จะเป็นห้องคนบ้าของเขา โอเคไปดีกว่าไม่มีอะไรห้องนี้ ไป โอเคอุ้ยอุ้ยเอายังไม่หยุดโอ้ยยังไม่หยุดยิงโอ้ยยังไม่หยุดยิงกูอีก โอ้ยกูไปฆ่าพ่อมึงไงเฮ้ยลืมไปกูไปฆ่าลูกมันนี่ว่ะ โว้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 เฮ้ย snipe snipe อุ้ย snipe อุ้ยยังยิงอยู่มันยังยิงอยู่
Up and out, scramble away from what's left of your life over dead bodies and a few loose roof tiles.
snipe มันยังยิงอยู่ โอ้ เกือบไป โอ้พังเลยว่ะ
If I'd thought things through, I may have sat down and let myself burn right there.
กันนำเลย แม่ <laughs> เจ้าของหอพักนี่คงจะจ่ายเงินเยอะอยู่อะ <laughs> เสียค่าเอ้ย นี่ไงไอ้พวกมันอยู่นี่ ยิงออกไปนั่นแหละยิงโดนไหมโดนอยู่ล้ม โอเค จากการไปหนึ่งข้างหลังไม่มีนะ หลังไม่มีนะ เออโดนโอเคหัวหน้ามาไหนไหนอยู่ไหน เอายิงมาวิ่งมาอย่างนี้ก็ตายสิครับ เหมือนก็ตายสิครับ reload กระสุนก่อน reload กระสุนก่อนเออโดน อุ้ยทางไหนอีกนี่ไงข้างๆเออกูว่าแล้วมันยิงมาจากไหนข้างๆ โอเคหมดแล้วนะ ไป ชึบ co-op ก่อนดูก่อนมีใครป่ะ ไม่มีนะโอเคไป ลุยกันเลยยาวๆอึ๊บโดดกอบโอ้โห มึงปีนดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องโดดโอ้ยเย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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ไหนวะ ยิงจากไหนอะ อ๋อตรงนู้นไอ้ห่าเอ้ยกูนึกว่าอยู่อยู่ตรงไหนอุ้ยไม่ได้ไม่ได้โดดคอ กับแบกวะ <laughs> น่าโดน เออยิงไปนั่นแหละ เอ้ย reload กระสุน reload กระสุนเหรอตายสิครับเนี่ยอยู่พลาดแล้ว reload กระสุนตรงนี้ อะอะไรเล่าอะไรเล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออยิงออกไปยิงออกไปอย่าให้เขารู้ อ้าว reload กระสุนตายดิตายดิเออเรียบร้อยโอเคไอ้ตรงนี้มา ถอยเข้ามามึงใส่สูทเหมือนนักวิทยาศาสตร์เลย <laughs> นักวิทยาศาสตร์ก็มาโอ้โหเออโดนหัว โอเค ยังดีที่ไอ้พวก เอ ไอ เวลากระสุนหมดมันยัง reload กระสุนไง บางตัวนี่มันยิงแบบมันยิงแบบ infinity เลยอะไม่มี reload กระสุนเลย เออโดนโอเคอุ้ยโดนแต่ไม่ตายโดนแต่ไม่ตายเออเข้าหัว อืมมาดิครับก็มาดิครับ ยิงซ้ำหน่อยโอเค
Gunfire over Hoboken.
ฮ่าฮ่า
Felt strange to be at the center of it again.
เรียบร้อยไป
Target.
เอาเอาเอาแม็กทำอะไรแม็ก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 ใจเย็นแม็กแม็ก
Like an old comedian hearing one last round of applause.
มันโดดข้ามยังไงวะ แบบ ปีนข้ามดีๆอ่ะทำไมต้องกระโดด slow ข้ามด้วย <laughs> อ่าโอเคเท่ต้องเท่ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแม็กเนี่ยเอาเอาขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวก่อนตั้งหลักไกลๆก่อน เออเอา ชนอีกโอ้ย
Coming into Newark Airport.
อะไร วะ
Get right on the Pulaski, pal.
อ่ะมาโด
Don't look down.
นก็โอเค โอ้โห เกือบไป มีปะเนี่ย อ่ะโอเค cutscene แล้ว อึ๊บอ่า ปีนขึ้นมา
Guys, let's look alive. We're gonna get this trick.
เอาละ พวก ฉันว่าพวกมันยังไม่ตายหรอกไอ้เชื่อว่ามันยังไม่ตายหรอก
Let's go.
หายทั่วฉันต้องการให้มันตายเฮ้ยอะไรอะ
Up
ตรงนั้นฉันได้ยินเสียง ยิงแม่งดีรออะไรล่ะเอาไอ้เหี้ยโอ้มันรู้ว่ะ เฮ้ยทั้งแทงน้ำแทงน้ำเฮ้ยชิบหายแม็กต้องเอาแล้วแม่งเอ้ย เอาเลยแม็กจัดการเลยอย่างเท่ๆเอามึงก่อนเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก นัดหกตัวทุกเข้าทุกนัด เป็นไงอ่ะเล็งหัวด้วยอื้อหือเกือบไป โอ้แม็กเกือบตายแล้ว โอ้ยให้ตายเหอะ สูตรเป็นรูหมด แจ็คเก็ตกูเฮ้ยเอ้ยเกือบหืมเฮ้ย ต้องการฉันช่วยไหม ฉันต้องการให้นายมาช่วยฉันห้านาทีที่แล้ว เฮ้ยแต่ดูเหมือนนายจะจัดการเรียบร้อยแล้วนี่
Well, you ain't lost it.
รู้สึกว่าทางจะเคลียร์แล้ว เฮ้
It looks like there might be a way
ฉันว่าตรงนั้นอาจจะไปได้ ตามมา โอ้ยฮัสเซลมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project.
เฮ้ยเอ้ยปืน ปืนปืนเอาปืนนี่ดีกว่า เอาปืนนี่มาเดี๋ยวดูก่อนกระสุนมัน เท่าไหร่
These were the wrecks you crossed the road to avoid.
สามสิบว่ะสามสิบว่ะเออเอาปืนพกดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> ปืนพกอยู่ไหน อ๋อปืนพกอยู่นี่โอเค
You got me into this shit.
อยู่ในกระเป๋า
I could go on alone.
โอเคเรามียาอยู่ไม่ต้องกลัว มียาอยู่มียาอยู่ อึ๊บเออโดดข้ามโอ้
Man, they're always one step ahead.
ทางไหนอะ
They don't need to second guess us when they're covering all the angles.
อ๋อทางนี้เหรอ ไม่ใช่ ทางไหนวะ นี่เหรอทางนี้ทางนี้ทางนี้เออโอเค อึ๊บอ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางไหนทางไหนตรงไหนตรงไหน ไหนวะไหนวะโอเค ตรงนี้ใช่ป่ะตรงนี้ป่ะ อ๋อทางนี้ทางนี้ โอเค ยิงนั่นแหละอืมเข้าหัวโอเคตายเออมาดิมามามาเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ นั่นไงเอาดิ อุ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมดพอดี เอาละมาดิครับเข้ามาดิตราหน้าเข้ามาตาหน้าเข้ามา โอเค หมดยังยังยังไม่หมดว่ะยังไม่หมด มันแอบอยู่มันแอบอยู่เป็นอีแอบเหรอ อีแอบอยู่ไหนวะอีแอบเนี่ย อืม เข้าไปกำบังตรงนี้ก็ได้วะ เฮ้ยอันแน่เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยต้องให้เราเดินเข้าไปก่อนถึงจะโผล่หัวออกมาถึงจะโผล่หัวออกมาเนี่ยยิงลอดไม้ก็ได้ เฮ้ยนี่เป็นฝันร้ายของพวกมึงแล้วอ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดีครับพูดอย่างนี้ก็สวยดีครับแน่เข้าตาไปกรรมการ โอเค หมดนะ อุ้ย ปืนปืนเห็นปืนใหม่ปืนนี้ดีกว่าไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่ ไหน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  เอ้ยกดไม่ทันเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเออนี่ไง อ่า ปืนนี้โอเคอยู่ จำชื่อปืนไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าปืนอะไร โอเค reload ให้พร้อม วู้ฮู้ yeah let's go ไปกันทางไหนอะ ทางไหนต่ออ๋อทางนี้เหรอ <laughs> ไปผิดทางขอโทษที โอเค ขวาเคลียร์ไหม ขวาน่าจะเคลียร์นะครับผมโอเคซ้ายเคลียร์อุ้ยไม่เคลียร์แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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  เออโดนนั่นแหละเข้าไปดิ ไม่เป็นอันยืนไม่เป็นอันยืน ยังไงตายไหมอุ้ยอีกอุ้ยโอ้โหโดนอืม เข้านมไปดิ โอ้โหแม็ก เหลือยาแค่ขวดเดียวแล้วเนี่ย โอเค เออเข้าหัว มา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  หัวหน้ามาหัวหน้ามาไม่ต้องโผล่ก็ได้ไม่ต้องโผล่ก็ได้ยิงลอดไม้เอาก็ได้ ไหนต่อโอ้โหพัสโซ มึงฆ่าใครได้บ้างวะเนี่ย
We got a way down to the street.
อันไหนถ้าไปยืนเท่เราจะต้องไปที่ลงไปที่ถนน เนี่ยลงบันไดไปดิ บันไดก็มี มาเร็วโอเคเหมือนฟังรู้เรื่องนะ <laughs> ลงบันไดไปเออ ตามพัสเซอร์ไปพัสเซอร์น่าจะรู้ทางนะครับผม โอเค
These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop in me clocked it months ago,
นี่น่าจะนี่ เป็นที่อพาร์ตเมนต์ที่ฉันจะอยู่ในปี
but the deadbeat in me didn't give a shit.
สุดท้ายแล้ว เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอะ เอ้าเฮ้ยหนีเร็วตำรวจมาเอ้าหนีทำไมวะ มึงทำอะไรผิดวะเดี๋ยว กูไม่ได้มาจับพวกมึงกูมาหนี กูมาหนี เออโดนโอเคหนึ่งเฮ้ยเอ้ยทางนี้อันนี้อันนี้เออล้มนั่นแหละทับ <laughs> ตายไปดิ โอเคไหนอีกไหนอีกไหนอีก ยิงมายิงมา ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนเอ้ยโอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันเว้ยเอ้ยไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอห่าพัสเซิลมึงช่วยกูยิงหน่อยดีโอ้โห เฮ้ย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 หลบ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  อันนี้นี่นี่นี่ไหนไหนเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเข้าไปดิโดนอยู่โดนอยู่ โอ้มาเพียบเลยว่ะ เพียบเลยเพียบเลย ต้องใช้ปืนนี้แล้วโอเค reload กระสุนก่อน reload ให้กระสุนให้พร้อมโอเค กลาดไปดิกลาดแม่งเลยโอเคโดนไม่โดนไม่รู้แต่กลาดไปก่อนพ่อสอนไว้เออ อุ้ยโดน พัสเซอร์มึงช่วยกูจัดการหน่อยไอ้พวกนี้มาเพียบเลย reload กระสุนเร็ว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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเออโดนอยู่ อ่าเข้าหัวโอเค ไอ้นี่ตาย ไม่ตายอีกไม่ตายอีกไม่ตายก็ซ้ำนี่ครับรออะไรล่ะ reload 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 เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เออโดนไหมไม่โดนติดเสาติดเสายิงตัวก็ได้ยิงข้างเอวยิงเอวยิงขายิงหมดทุกส่วนเออโอ้โห โอ้ยเกือบไป
With the leather.
เคลียร์ยังอ่ะทางอ่ะ เคลียร์แล้วก็ไปดีครับรออะไรล่ะ
So much.
โอ้โหให้ตายเหอะขอยาได้ไหมอ่ะมียาให้อีกป่ะ <laughs> ไม่มียาอีกแล้วให้ตายเหอะซาร่าทางไหนต่อฮัสโซทางไหนทางนี้เหรออ่ะทางนี้ป่ะทำอะไรอ่ะ
How's this look?
ดูอย่างนี้โอเคโอ้มึงก็เพิ่งมาบอกเอาดิดึงเร็วดึงเร็วเออเคลียร์ไหมพี่เดี๋ยวปืนโอ้โหปืนหมดเลยเฮ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวกันนะขอช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งจากศพอ่าโอเคยังดีหน่อยยังดีอยู่เอามาก่อนเอามาก่อนอุ้ยอุ้ยไหนไหนไหนอุ้ยตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยโอเคคดีกับบังก่อนโอเคไหนไหนไหนอืมโดนนั่นแหละเข้าหัวไหนต่อตรงนั้นต่อโอเคเดี๋ยวก่อนไปไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนจัดการก่อนเคลียร์ทางข้างหน้าก่อนโอเค reload กระสุนก่อนข้างบนมีปะข้างบนไม่มีนะโอเคครับไม่มี sniper <laughs> เอ้ยออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้ติดตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อ่า
Don't know how much I got left, man.
เอาดิมาดิดิไหนไหนไหนเออไม่ได้ไหนโผล่หน้ามาต้องอ้อมไปว่ะแต่ต้องอ้อมไปอ้อมไปดีกว่าอ้อมไปอ้อมไปนี่ปะทางนี้ทางนี้ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดติดติดเอ้ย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 อย่าโอ้โหมาจากไหนเนี่ยยิงไข่เจ็บอือเจ็บไปทั้งหัวใจอะไรเล่าเอ้ยเออได้อยู่โอ้โหมึงมาจากมึงเกณฑ์มาจากไหนกันเนี่ยไหนไหนเอ้ยเอ้ยนั่นไหนเออโดนโดนมาโดนครับโอเคฮู้
Dead end.
เฮ้ยจบสักที
You know your way around these parts.
Let's just get over there.
เฮ้ยมีนี่ทางถูกแล้วใช่ไหม เนี่ยเออจะถูกแล้วล่ะทางนี้แหละตามมาอ่าโอเคอย่างน้อยคงจะรอดแล้ว
You need a hand?
ล่ะ
Let's go, amigo.
You like that?
อืม
Be a bit quieter in here.
มีอีก มีอีก โอเค
Yeah, it's nice.
ใช่ที่นี่มันดีนะน่าจะเคลียร์แล้ว
Yeah, I can see why you'd want to leave this place.
อ่าอ๋อกดอะไรวะเนี่ยไปกด <laughs> accept อีกแล้ว เออฉันเข้าใจว่าว่าทำไมนายถึงอยากอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้
Max, it's real charming.
Isn't it?
ใช่ไหมล่ะ
So look, I got some friends in Queens.
เฮ้ฟังนะ
We could stay there for a few.
ฉันมีเพื่อนอยู่ที่ควีนเราสามารถอยู่ที่นั่นได้เอาไหมอ่ะควีนเหรอ
You want a job yet, Max?
ใช่นายยังต้องการงานอยู่ไหมอ๋อนี่เป็นที่มาผมว่าทำไมแม็กถึงมาทำงานเป็นอ่าอ่าบอดี้การ์ดให้กับลูกคนให้แบบพวกคนรวยโอเคครับ chapter ที่ห้าแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวขอตัด part ถึงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแนะนำให้กด sub อย่างเดียวนะครับผมโอเคไปจบ